จากวิสัยทัศน์ตั้งต้นที่ต้องการสร้างแหล่งเรียนรู้ด้านเภสัชศาสตร์เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตด้านสุขภาพที่ดีแก่ประชาชนในสังคมคณะเภสัชศาสตร์ได้เริ่มการแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการจัดตั้งคณะและร่างหลักสูตรเภสัชศาสตร์บัณฑิตขึ้นจนได้รับการรับรองสถาบันและเห็นชอบหลักสูตรจากสภาเภสัชศาสตร์เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ให้จัดตั้งคณะอย่างเป็นทางการ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คณะเภสัชศาสตร์ได้ก้าวสู่อีกหนึ่งบทบาทกับการเปิดความร่วมมือกับชุมชนในภาคตะวันออกนับเป็นสถาบันการศึกษารุ่นแรกที่วางรากฐานการศึกษาเภสัชศาสตร์ให้เชื่อมโยงกับชุมชนอย่างแท้จริงผ่านวิสัยทัศน์คณะเภสัชศาสตร์ที่มีชื่อเสียงด้านคุณภาพบัณฑิตผลงานวิจัยและการร่วมมือกับชุมชนในภาคตะวันออกและเริ่มต้นการจัดการเรียนการสอนการวิจัยและการบริการวิชาการนับแต่นั้นมาปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพามุ่งสู่สังคมระดับชั้นนำโดยการวางโครงสร้างพื้นฐานสร้างอาคารปฏิบัติการเภสัชศาสตร์ชุมชนและการผลิตยาอาคาร ห้า ชั้นและมีแผนการสร้างอาคาร สิบสอง ชั้นที่มีพื้นที่ใช้สอยที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภายใต้วิสัยทัศน์เป็นองค์กรสร้างความรู้และปัญญาทางเภสัชศาสตร์สู่สังคมในระดับชั้นนำของประเทศและภูมิภาคอาเซียนและเอเชียปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยกระดับการสร้างการยอมรับในระดับสากลโดยการเริ่มเปิดหลักสูตรบัณฑิตศึกษารับนิสิตปริญญาโทและปริญญาเอกกับวิสัยทัศน์สู่การเป็นคณะเภสัชศาสตร์ชั้นนำผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพระดับสูงเป็นที่ยอมรับในระดับสากลและในการก้าวสู่ปีที่สิบคณะเภสัชศาสตร์ได้รับการรับรองสถาบันและหลักสูตรเภสัชศาสตร์จากสภาเภสัชศาสตร์ระยะเวลา ห้า ปีได้มีความร่วมมือกับเขตพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี จัดตั้งศูนย์บริการทดสอบทางการแพทย์ Genomics Thailand Genomics Sequencing Center ภายใต้การดูแลของบริษัทไทโอมิกส์จำกัดและในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญกับวิสัยทัศน์คณะเภสัชศาสตร์เป็นขุมปัญญาตะวันออกที่มีมาตรฐานสากลผ่านการจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมทางเภสัชศาสตร์เพื่อการบริการวิชาการในภาคตะวันออกจัดตั้งศูนย์การผลิตยาและพืชเกษตรสมุนไพรตามมาตรฐานสากล Good Manufacturing Practice จี เอ็ม พี และ อาเซียน จี เอ็ม พี สำหรับหลักสูตรการเรียนการสอน คณะเภสัชศาสตร์เป็นสถาบันการศึกษาแห่งเดียวในภาคตะวันออกที่สภาเภสัชศาสตร์ให้การรับรองสถาบันและปริญญาทางเภสัชศาสตร์เพราะผ่านการกลั่นกรอง คัดสรรหลักสูตรที่ดีที่สุด ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศ และเท่าทันทุกการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก เพื่อให้บัณฑิตมีคุณภาพอย่างไร้ขีดจำกัด และเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนความรู้ด้านเภสัชศาสตร์ เพื่อให้การดูแลสุขภาพของคนทุกช่วงวัยสมบูรณ์แข็งแรง ขณะเดียวกันคณะเภสัชศาสตร์ยังให้ความสำคัญกับการส่งเสริมและต่อยอดให้เกิดงานวิจัยใหม่ที่จะสามารถสร้างประโยชน์สูงสุดต่อวงการเภสัชศาสตร์ไทยและสากลรวมถึงการบริการวิชาการอย่างรอบด้านที่ครอบคลุมทุกมิติในสังคมเพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องชุมชนและหน่วยงานต่างๆนำข้อมูลด้านเภสัชศาสตร์ไปพัฒนาต่อยอดในการสร้างองค์ความรู้ใหม่ด้านการดูแลสุขภาพของคนในประเทศอย่างยั่งยืน ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปี บนเส้นทางเภสัชศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา วิทยาเขตบางแสน ได้สร้างผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ต่อผู้คนนับล้าน ทั้งด้านบัณฑิตที่จบการศึกษา และผลการสอบใบประกอบวิชาชีพ ด้านสถานศึกษาที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานชั้นนำของประเทศ ด้านบุคลากร มีการผลิตเภสัชกรที่มีคุณภาพ สามารถสานต่อองค์ความรู้ด้านเภสัชศาสตร์จากรุ่นสู่รุ่นด้านงานวิจัย มีผลงานวิจัยที่มีคุณค่าเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศและนานาชาติจำนวนมาก และการได้รับทุนวิจัยจากภายนอกมูลค่านับล้านอย่างต่อเนื่อง และนี่คือความเชื่อมั่นที่คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา วิทยาเขตบางแสน พิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพของสถานศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กับการมีวิสัยทัศน์กว้างไกลไม่สิ้นสุด และพร้อมก้าวสู่การเป็นคณะเภสัชศาสตร์ชั้นนำ สร้างองค์ความรู้ด้านสุขภาพแม่นยำในอนาคตต่อไป